พี่ๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเราได้ตั้งน้ำร้อนไว้แล้ว เดี๋ยวปีนลงปล่องไฟมา ต้องถูกน้ำร้อนลวกแน่ๆเลย
หมาป่าจึงปีนปีนปีนเข้าไป เมื่อเขาลงไปถึงก็เจอหม้อน้ำร้อนที่กำลังเดือดจัดปรากฏว่า
โอ้ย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 ร้อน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 
หมาป่าจึงกระโดดเหย่งเหย่งไปหนีไปพร้อมกับความร้อนแล้วก็สายน้ำตาแห่งความเจ็บปวด หลังจากนั้นเป็นต้นมาสามคนพี่น้องลูกหมูทั้งสามตัว ก็ตัดสินใจ คุยกันแล้วก็เริ่มที่จะสร้างบ้านใหม่ที่แข็งแรงมั่นคงตามคำแนะนำของหมูเล็กว่า
เห็นไหมคะเด็กๆ บ้านสามหลังเด็กๆ ว่าหลังไหนแข็งแรงคะ สร้างด้วยอะไรคะ แล้วบ้านเด็กๆสร้างด้วยอะไรคะ แข็งแรงไหม ต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่สร้างบ้านอิฐอย่างหมูเล็กนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะหมาป่ามันจะได้ไม่เข้ามาในบ้านรู้ไหม
ค่ะนิทานเรื่องนี้เป็นไงคะสอนให้รู้ว่าอะไรเด็กๆถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งไหนที่เป็นไงคะรีบๆด่วนๆไม่ดีมันเป็นไงลูก เป็นไงเกิดอะไรขึ้นหมูตัวแรกเป็นไงคะบ้านพังง่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาทำอะไรก็ควรที่จะทำให้เหมาะสมแล้วก็มั่นคงนะคะเพื่อที่จะได้มีประโยชน์แล้วก็ไม่เสียเวลาเปล่าๆนะคะนิทานของเราจบลงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือ เป็นกำลังใจให้นักแสดง สำหรับ ห้องสมุดนะคะห้องสมุดของโรงเรียนนี้ไหนใครไม่เคยเข้าเลยไหนยกมือหน่อยสิ ไม่เคยเลยโอ้แสดงว่าที่นี่เคยเข้าทุกคนใช่ไหมคะนิทานพวกนี้นะคะมีอยู่ในห้องสมุดของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่สนใจ จะยืมกลับไปอ่านให้ลูกๆที่บ้านฟังนะคะหรือว่าอาจจะไปเล่านิทานก่อนนอนให้เด็กๆฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ สามารถติดต่อคุณครูได้เลยนะคะหรือน้องๆคนไหนสนใจที่จะยืมไปเล่าให้น้องที่บ้านฟังเนี่ยก็พาเข้าห้องสมุดได้เลยนะคะหนังสือของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะในห้องสมุดค่ะ เด็กๆคะทราบไหมคะว่านิทานไม่รู้จบเป็นยังไงเอ่ย มีใครเคยได้ยินไหมคะ มีใครเคยได้ยินไหมเอ่ยว่านิทานไม่รู้จบเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเล่าที่มาให้ฟังนะคะว่าหมายถึงอะไรแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ค่ะสำหรับนิทานไม่รู้จบนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็คือมีอยู่วันหนึ่งนะคะ โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวเนี่ยได้จัดงานขึ้นที่เมืองทองธานีนะคะ ในงานนั้นเนี่ยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงเป็นประธานในการเปิดงาน แล้วก็ได้มีโอกาส ขึ้นต้นชื่อ ขึ้นต้นนิทานไม่รู้จบขึ้นมา โดยทรงพระราชทานคำที่ขึ้นต้นนิทานเรื่องนี้ว่าการละครั้งหนึ่งนานมาการละครั้งหนึ่งแมงมุมตกลงจากฟ้า ในวันนั้นนะคะ ผู้ปกครองทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกๆที่เข้าร่วมงานในวันนั้นเนี่ยก็ให้ความร่วมมือในการที่จะแต่งเติมหรือว่า เขียนนิทานต่อจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ซึ่งในวันนั้นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยทางทีมงานได้นับรวมกันแล้วเป็นนิทานจำนวนกว่า 300 กว่าหน้า ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือทำให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยท่านทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะคะ ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยมีโอกาสได้ร่วมที่จะสร้างสรรค์หรือว่าส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักความผูกพันในครอบครัวด้วยนะคะ โดยที่ ประเด็นของนิทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชท่านทรงเสนอแนะแนวทางในการเขียนก็คือว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องเขียนแต่งเรื่องเป็นนิทานหรืออะไรมากมาย อาจจะเป็นบางหมู่บ้านอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นก็ได้นะคะ แล้วทุกๆ76 จังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ย ถ้าเกิดทุกๆคนร่วมมือที่จะทำนิทานไม่รู้จบเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็ ส่งเสริมความร่วมมือในครอบครัวแล้วก็ เป็นผลงานที่สืบทอดต่อไปค่ะ โดย การดำเนินงานครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมีกระดาษให้นะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีสี มีดินสอให้ ขอความร่วมมือเดี๋ยวจะเรียนเชิญ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.นงนุช วงศ์สุวรรณนะคะ รองอธิการบดีนะคะ เป็นผู้ที่ขึ้นต้นนิทานของเรานะคะ โดยนิทานอันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตนิดนึง เนื่องจากว่ามันเป็นชื่อนิทานไม่รู้จบใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางทีมงานก็เลยตกลงกันว่า วันนี้เดี๋ยวหลังจากที่ท่านรอง นงนุชได้ขึ้นต้นชื่อเรื่องแล้วหลังจากที่ผู้ปกครองรับประทานอาหารเสร็จนะคะพวกเราก็จะ เรียนเชิญให้มาร่วมกันแต่งนิทานเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเราจะไม่เอานิทานเรื่องนี้กลับเราจะทิ้งไว้ที่นี่หลังจากนี้ไปหลังจากวันนี้ผู้ปกครองคนไหนที่มารับส่งน้องๆเรียนนะคะมี เวลาว่างช่วงเย็นช่วงกลางวันหรือว่าน้องๆเองตอนกลางวันมีเวลาว่างมาแต่งนิทานเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชเนี่ยท่านมี พระบรมราชโองการว่าจะเสด็จมาที่นี่นะคะจนถึงวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งไว้ที่นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะคะ ค่ะเดี๋ยว เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.นงนุช พิมพ์สุวรรณ ท่านผู้ปกครองพาน้องๆรับประทานอาหารนะคะหลังจากที่รับประทานเสร็จเราเรียนเชิญเข้ามาร่วมแต่งนิทานเรื่องนี้ต่อเลยนะคะ
ในขั้นตอนสุดท้าย ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะทีมงานของพี่ๆที่ ได้ออกมาเล่านิทานให้เราฟังก็จะมอบอุปกรณ์ชุดเล่านิทานเนี่ยค่ะให้กับไว้กับห้องสมุดของเรานะคะเผื่อนักเรียนจะได้ใช้ ในการเล่านิทานนะคะไม่จำเป็นต้องเลือกหมูสามตัวก็ได้ละอาจจะใช้อุปกรณ์นี้ในการที่จะเป็นความคิดสร้างสรรค์ในการเล่านิทานเรื่องอื่นจะใช้อุปกรณ์นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญทีมงานที่เล่านิทานนะคะและขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดงจิกนะคะรับมอบอุปกรณ์ในการเล่านิทานค่ะ